สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะมาเด้อจ้ามากินข้าวกับป้าเด้อ น้ำพริกหนุ่มที่ป้าบัวปั่นใส่ขวดโหลไว้เนาะนี่ ปั่นมันก็จะละเอียดแบบนี้ อันนี้เป็นมะระขี้นกค่ะมะเขือค่ะ ยอดมะระดอกเคค่ะ ที่ป้าเก็บมาเนาะนี่ค่ะ อันนี้ต้มค่ะ อันนี้ลวกเนาะเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นแกงบอนป้าบัวซื้อมาค่ะ ต้มมะระ มะระกินยัดไส้ อันนี้หมูทอด เป็นส้มตอนค่ะ ป้าทำวันนี้แหละ มันยังไม่ทันเปรี้ยวหรอกป้าก็ทอดให้หลานก่อนค่ะ นี่ มันชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ ป้าหั่นมัน ทอดแล้วมันจะนี่กรอบแล้วก็ง่าย ดูเล็บป้าบัวถอนหญ้า ดำๆหน่อย มาจ้ามาจ้ากินข้าวกับป้า วันนี้กับข้าวเยอะเพราะอะไรป้าบัวแวะตลาดเย็น ซื้อกับข้าวถุงมา นี่ซื้อเขาถุง30อันนี้ก็30อันนี้น้ำพริกเรา ผักเราค่ะ หมูนี่ให้คุณหลาน หมูให้คุณหลาน เนี่ยค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ชีวิตเรียบง่าย เดี๋ยวป้าบัวจะชิมแกงบอลเขาสิ ชิมแกงบอลเขาก่อน โอ้แกงบอลเขา เจ้มจน โอ้ย หวานแล้วก็มัน เจ้มจนเจ้มจน มาจ้ากินข้าวกับป้าบัวเดินบ้านนั้นเขาตัดไม้ เดี๋ยวขอ2 นาทีนะคะ